จงหาผลบวกของจำนวนเต็มต่อไปนี้โดยใช้เส้นจำนวน ข้อหนึ่ง ลบสองบวกหก เท่ากับเท่าไรนะคะ อยู่ที่เริ่มต้นนะคะที่ลบสอง อยู่ที่ลบสองนะคะ แล้วบวกอีกหกบวกก็ต้องมากขึ้นมากขึ้นต้องไปทางขวามือนะคะบวกหกเดี๋ยวเราจะเพิ่มไปทีละหนึ่งนะคะ จากลบสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ บวกมาอีกหกแล้วมาถึงสี่เพราะฉะนั้น ลบสองบวกหกผลลัพธ์ก็คือ สี่นะคะ ตอบสี่ค่ะ ข้อสองลบห้าบวกสองนะคะอยู่ที่ลบห้า แล้วบวกไปอีกสองบวกก็ต้องไปทางขวามือนะคะจากลบห้านะคะ ไปหนึ่ง ไปสองนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ ลบสามเพราะฉะนั้น ลบห้าบวกสองผลลัพธ์ก็คือ ลบสาม ข้อสามลบเก้าบวกหกนะคะเราจะอยู่ที่ลบเก้า แล้วจะบวกหกก็คือไปทางขวามืออีกหกนะคะนับเพิ่มไปทีละหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะเพราะฉะนั้น ลบเก้าบวกหกก็จะได้ผลลัพธ์คือ ลบสาม นะคะตอบลบสาม ข้อสี่ลบเจ็ดบวกห้านะคะอยู่ที่ลบเจ็ดค่ะ อยู่ที่ลบเจ็ด บวกห้าก็ต้องไปทางขวามือนะคะจำนวนจะมากขึ้นบวกห้า อ่ะจากลบเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นลบเจ็ดบวกห้าผลลัพธ์ก็คือ ลบสอง ตอบลบสอง ข้อห้า ลบสามบวกแปดนะคะ อยู่ที่ลบสาม แล้วบวกอีกแปด บวกก็ต้องไปทางขวามือนะคะ มากขึ้น เส้นจำนวนมากขึ้นจะไปทางขวามือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้น ลบสามบวกแปดนะคะ คำตอบก็คือ ห้า นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ ห้า ในการเขียนเส้นจำนวนนะคะ อันนี้เป็นวิธีการอย่างง่ายที่ให้เข้าใจนะคะ สามารถเขียนได้หลายรูปแบบ อาจจะไม่เหมือนกับที่เฉลยนะคะ แต่วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ ไม่วกวนสับสนนะคะ คำตอบคือเท่ากัน ต่อไปดูข้อต่อไปนะคะ จงเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องสมบูรณ์ ข้อหนึ่ง ลบยี่สิบสี่บวกสิบห้า ให้มองง่ายๆ ลบยี่สิบสี่เหมือนเราติดเงินเขาอยู่ ยี่สิบสี่ บาท บวกสิบห้าคือเรามีเงินเพียง สิบห้า บาท เราติดลบอยู่ ยี่สิบสี่ ไปขอยืมเขามา ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วเราพอตอนหลังเรามีเงิน สิบห้า เราก็เอาไปคืนเขา สิบห้า บาท แสดงว่าที่เรายืมเขามา ยี่สิบสี่ บาทนั้นหมดหรือยังคะ ใช้เขาหมดหรือยัง ยังนะคะ ก็ยังคงต้องติดลบอยู่ ติดลบเท่าไหร่ก็นับจาก สิบห้า ไปถึง ยี่สิบสี่ เลยค่ะ สิบห้า แล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ต้องติดลบอีกเท่าไหร่คะ ติดลบอีกเก้านะคะ ค่อยๆฟังให้ดีนะ ลบยี่สิบสี่ เหมือนเราติดเงินเพื่อนอยู่ ยี่สิบสี่ บาท พอตอนหลังเรามีเงิน สิบห้า บาท บวก สิบห้า คือมีอยู่ เราเอาไปใช้คืนเขาหมดเลย สิบห้า บาทที่เรามี ใช้ ใช้เพื่อนหมดหรือยังคะ จากที่ติดไว้ ยี่สิบสี่ ยังไม่หมดใช่ไหมคะ ใช้ไปแค่ สิบห้า ก็ยังต้องติดลบอีก เก้า นะคะ วิธีการคิด ข้อสองนะคะ ลบสามสิบสาม บวกด้วย สิบเจ็ด เช่นเดียวกันวิธีการคิดนะคะ ทุกข้อจะทำแบบนี้นะคะ ติดเงินเขาอยู่ สามสิบสาม บาท มีเงินอยู่ สิบเจ็ด บาท เอาไปใช้คืนเขาไป สิบเจ็ด หมดหรือยังคะ ใช้ ใช้ ใช้หนี้เขาหมดหรือยัง ใช้เงินคืนเขาหมดหรือยังคะ ยัง ก็ยังต้องติดลบอยู่นะคะ จาก สิบเจ็ด นับไปให้ถึง สามสิบสาม เลยค่ะ หรือว่าทำการลบเลขเลย ลบได้เท่าไหร่ออกมาแล้ว ยังคงต้องติดเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้า เพราะเราไปใช้เงินเขายังไม่ครบ เท่าที่เราไปขอยืมเขามา นะคะ จากสิบเจ็ดไปถึงสามสิบสามนะคะ ก็คือสิบหก แล้วก็ยังคงต้องลบ สิบหก จะเป็นลบเป็นบวกให้สังเกตง่ายๆ ลบสามสิบสามคือติดลบมากกว่า แล้วมีอยู่แค่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ออกมาก็ยังต้องเป็นลบนะคะ ก็คือลบสิบหกค่ะข้อสามนะคะ ลบสิบสี่บวกห้า ติดเงินเขาอยู่สิบสี่บาท มีเงินห้าบาทเอาไปใช้คืนเขาไปห้าบาทแล้ว หมดหรือยังคะ ใช้เงินคืนเขาหมดหรือยัง ยังนะคะ ก็ยังติดเงินเขาอีกเท่าไหร่ ต้องนับไปค่ะ จากห้านับไปถึงสิบสี่ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีกเท่าไหร่คะ ยังต้องติดเงินเขาอีก เก้าบาท ก็คือติดลบเก้านั่นเองนะคะต่อไปดูข้อสี่นะคะ ลบเจ็ดบวกเจ็ด ติดเงินเขาเจ็ดบาท อ้าว ต่อมาเรามีเงินเจ็ดบาท เราเอาไปใช้คืนเขาหมดหรือยังคะ ใช้คืนเขาครบหรือยังที่เราไปขอยืมมา ครบแล้ว ครบแล้วก็คือเป็นศูนย์แล้วค่ะ คือไม่ติดหนี้แล้วนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ลบยี่สิบห้าบวกสิบสี่ติดเงินเขาอยู่ยี่สิบห้าบาท ต่อมาเรามีเงินสิบสี่บาท เอาไปใช้คืนเขา ครบไหมคะ ครบยี่สิบห้าที่ยืมมาไหม ไม่ครบ ขาดอีกเท่าไหร่คะ ขาดอีก สิบเอ็ด ก็ต้องติดลบด้วยนะคะ ก็คือลบสิบเอ็ด ข้อหกนะคะ ลบสามสิบสอง บวกสามสิบห้า ติดเงินเขาไว้สามสิบสองบาทต่อมาเรามีเงินสามสิบห้าบาท เอาไปใช้คืนเขาสามสิบสองบาท เงินที่เรามีอยู่มีเท่าไหร่นะคะ สามสิบห้า ใช้คืนเข้าไปสามสิบสอง เงินที่มีหมดไหมคะ ไม่หมด ยังเหลืออีกเท่าไหร่คะ สามสิบสอง แล้ว สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ยังเหลือเงินอีกเท่าไหร่คะ สามบาท ก็คือเหลือบวกสาม หรือคือเหลือสามนั่นเองนะคะ ก็คือเหลือสามข้อเจ็ด ลบสิบสาม บวกเก้า นะคะ ติดเงินเขาอยู่สิบสามบาท อ่ะ มีเงินเก้าบาท เอาไปใช้คืนเขาซะ เก้าบาท ใช้คืนครบไหมคะ ยังไม่ครบ ขาดอีกเท่าไหร่ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็ยังติดเงินเขาอยู่อีกเท่าไหร่คะ สี่บาท ก็คือต้องลบสี่ ยังติดลบอีกสี่ค่ะ ยังต้องหาไปคืนเขาอีกสี่ มันถึงจะครบสิบสาม แบบนี้ค่ะ ข้อแปด ลบสิบเอ็ด บวกยี่สิบสอง ติดเงินเขาไว้สิบเอ็ดบาท ต่อมาเรามีเงินยี่สิบสองบาท อ้าว เอาไปใช้คืนเขาซะ สิบเอ็ดบาท เงินที่เรามีอยู่หมดไปเลยไหมคะ ยังไม่หมด ไปใช้คืนเขาแค่สิบเอ็ด เราก็ยังเหลืออีก สิบเอ็ด ค่ะ ข้อเก้านะคะ ลบยี่สิบแปด บวกหกสิบเจ็ด อ่ะ ลบยี่สิบแปด ติดเงินเขาอยู่ยี่สิบแปดบาท ต่อมาเรามีเงินหกสิบเจ็ดบาท เอาไปใช้คืนเขายี่สิบแปดบาท เงินที่เรามีหกสิบเจ็ดบาทหมดไปไหมคะ ไม่หมด หมดไปแค่ยี่สิบแปดบาท ก็คือเอาหกสิบเจ็ด ลบยี่สิบแปดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ก็คือจะเป็นเงินที่เหลือ เหลือก็คือเป็นบวกนะคะ ก็คือจะเหลือเงิน สามสิบเก้าบาทนั่นเอง ข้อสิบ ลบเจ็ดสิบสี่ บวกห้าสิบเจ็ด ติดเงินเขาเจ็ดสิบสี่บาท มีเงินอยู่ห้าสิบเจ็ดบาท เอาไปใช้ให้เขาห้าสิบเจ็ดบาท ใช้คืนครบไหมคะ ยังไม่ครบ แสดงว่ายังต้องติดลบอยู่อีกเท่าไหร่คะ คืนไปแล้วห้าสิบเจ็ด ก็ยังต้องติดลบอีก ทำการลบเลขนะคะ เอาเจ็ดสิบสี่ตั้งแล้วก็ลบด้วยห้าสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ ออกมาแล้วก็ยังต้องติดลบ เพราะว่าจำนวนลบมากกว่าก็คือเราเอาไปใช้คืนยังไม่ครบ เราก็ยังต้องติดหนี้เขาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ติดเขาไว้ก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบค่ะ เอาเจ็ดสิบสี่ลบห้าสิบเจ็ดนะคะ ได้สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นลบสิบเจ็ดค่ะ